หากจะพูดถึงรถที่ประหยัดน้ำมันในยุคนี้ ดาหวันขอเสนอ Mazda 2 Sky Active เครื่อง 1.3 ปี 2019 คันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับไฟหน้า LED ค่ะ และไฟตัดหมอก รวมไปถึงกระจังหน้าห้าเหลี่ยมซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Mazda เลยนะคะ ขยับมาทางนี้ค่ะ รถคันนี้นะคะมีพิเศษอย่างหนึ่งคือ มีระบบเครื่องปัดน้ำฝนออโต้ค่ะ ด้านข้างนะคะ จะมีกุญแจอัจฉริยะค่ะ ข้อดีก็คือเราไม่ต้องควักกุญแจออกจากกระเป๋า โดยกดเปิดปิดจากปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ เปิดตรงนี้ได้เลย ล้อนะคะเป็นขอบ 15 ล้อแม็กมาจากโรงงานเลยค่ะ มาทางด้านหลังค่ะ ด้านหลังของเรานะคะมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดค่ะ พร้อมกับกล้องถอยหลังเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้น ภายในออกแบบโทนสีดำนะคะ เป็นเบาะผ้า ลายตัดขาวทำให้ดูกว้างมากยิ่งขึ้น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถปรับสูงต่ำได้ ปรับระดับได้นะคะ พิเศษอีกอย่างหนึ่งตรงนี้นะคะ ฝั่งขวามือจะเป็นระบบ Cruise Control หรือควบคุมความเร็วคงที่ อีกอย่างหนึ่งในรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีจอใสค่ะ แสดงความเร็วของรถเห็นเฉพาะคนขับนะคะ ระบบแอร์เป็นออโต้นะคะ ว้าวอีกอย่างหนึ่งก็คือมีฮีเตอร์ด้วยนะคะ ส่วนระบบเกียร์มีทั้งออโต้แล้วก็ manual ค่ะ รถคันนี้ราคาเพียง 400,000 ต้นๆ ค่างวดเพียง 7,000 บาทเท่านั้น สามารถติดต่อเซลล์ดาหวัน 0980961277 หรือ add ไลน์ตามนี้เลยค่ะ